เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 19:06 น.พรรคเพื่อไทยเดินหน้าเก็บหลักฐานทุจริตเลือกตั้งเตรียมดำเนินการทางกฎหมายขณะเรียกร้องกกต.พิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการ 19:11 น.จเรตำรวจแห่งชาติแจงละเอียดยิบสำรองราชการวิระชัยตามขั้นตอนไม่ใช่การกลั่นแกล้งหากสอบไม่พบผิดสามารถกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ 19:23 น.ศิริพงษ์รัศมีสสพลังประชารัฐเรียกร้องอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเปิดเผยข้อมูลการเรียกเงินแลกไม่ตัดงบประมาณ 19:37 น.กลุ่มผู้เสียหายถูกหลอกซื้อบัตรคอนเสิร์ตGOT7แจ้งความปคบ.เอาผิดคนรับหาบัตรไม่ยอมคืนเงินล่าสุด 19:48 น.กระทรวงพาณิชย์จับมือพันธมิตรพลิกวิกฤตโควิด -19 จัด Thailand Online Mega Sale 2020 ไทยช่วยไทยช็อปมหกรรมของดีทั่วไทยออนไลน์คาดเงินสะพัดกว่า100ล้านบาทเกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup